สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมืองบันสกาปิตริซาประเทศสโลวาเกียนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ จะกลางเวทีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีงานอีกวันหนึ่ง ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเ เหมือนงานเลี้ยงฉลองสิ้นสุดสงครามประกาศอิสรภาพอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่า ในปฏิทินวันหยุดบ้านเขาก็จะเขียนว่าวันกบฏแห่งชาติในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมี นายกเทศมนตรีหรือรัฐมนตรีของเขาเนี่ยค่ะมา ร่วมพิธี เขาก็จะเอาพวกรถเก่าๆมาแสดง ซึ่งจะเป็นรถเก่าตั้งแต่สมัยสงครามนะคะ เป็นรถจริงๆเลยค่ะที่เขาเก็บไว้อย่างดีเอามาจัดแสดง ขับโชว์ด้วยนะคะ ขอบอกว่าประเทศยุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่เก็บสะสมรถเก่าไว้เยอะมากและดูแลได้อย่างดีมากค่ะ เก่ามาก รถคันนี้ก็ไม่รู้ตั้งแต่ปีพศไหนนะคะ ก็ถ้าใครชอบเรื่องรถก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้ มีอายุกี่ร้อยปีแล้ว
A teraz tam nikto není. Tanko motorka. No postav sa. Tanko. Už sedíš? Stojíš?
ก็นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งอยู่บนตึกนะคะ ก็ด้านล่างก็มีทั้งประชาชนแล้วก็นักข่าวที่มาทำคลิปวิดีโอลงโซเชียลนะคะ ถ้าพรุ่งนี้มาทันงานที่ก็จัดแสดงนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะอลังการแค่ไหน วันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ